ค่ะอาจารย์คะถึงแม้ว่าจะบอกว่ารัฐบาล 4 เดือน แต่ในความเป็นจริงแล้วก็เชื่อได้ว่าอาจจะต้องรักษาการกันไปอย่างน้อยๆ 6-8 เดือนแบบนี้ค่ะอาจารย์แต่โจทย์ใหญ่ณขณะนี้ก็คือปัญหาเศรษฐกิจที่มันรอไม่ได้ การมีรัฐบาลที่จะรักษาการโดยจะต้องเลือกนายกคนใหม่ด้วยอาจารย์ มันทำให้ความเชื่อมั่นมันเดินไปได้ไหมอาจารย์ ความเชื่อมั่นที่มีต่อประเทศไทยนะคะ
มันมี4 เดือนแล้วหลังจากนั้นยุบสภา เพราะฉะนั้นพูดง่ายขณะนี้ก็ยังมีรัฐบาลอยู่แต่แน่นอนมาถึงจุดรัฐสภาก็เป็นลักษณะรอยต่อแต่ถามว่าความเชื่อมั่นเป็นไงผมคิดว่าถ้าเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาความเชื่อมั่นที่มีต่อการเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมาอยู่ที่จุดต่ำสุดแล้ว
อืม
จุดต่ำสุดคืออะไรครับที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ามันมีอะไรที่เกิดความเชื่อมั่นในแง่ของการเมืองไทยเพราะทุกคนมีความรู้สึกว่าการเมืองไทยยังเป็นไปลักษณะที่มีการขาดเสถียรภาพมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราดูใน2 ปีที่ผ่านมานะฮะแม้มีรัฐบาลจริงก็เป็นรัฐบาลที่สังเกตดูมีเรื่องที่ทำให้เกิดการสั่นคลอนอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราดูให้ดีข้อแรกเลยเรื่องของการลงทุนดู
ค่ะ
BOI ก็พอในช่วง2 ปีนี้อัตราของการขอ BOI เนี่ยสูงสุดในรอบเรียกว่าประวัติการณ์เลยนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าในส่วนนี้นักลงทุนเนี่ยมองข้ามช็อตในเรื่องของความ ในเรื่องเกี่ยวกับความไม่แน่นอนทางการเมือง
ค่ะ
อันที่สองถ้าเราดูเศรษฐกิจนะฮะถ้าหากปีนี้ไม่มีปัญหาเรื่องทรัมป์มีการวิเคราะห์ด้วยซ้ำว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไปถึง3 นะครับแต่ว่าพอมีเรื่องของทรัมป์ตอนแรกก็มีการวิเคราะห์ว่าเหลือ1กว่าแต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็น2กว่าก็แสดงว่าดีกว่าที่คาดเอาไว้ที่วิเคราะห์อย่างนี้ก็เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ระบบการเมืองเนี่ยกระทบกับเศรษฐกิจใช่ครับ
ค่ะ
มี2เรื่อง เรื่องหนึ่งเป็นตัวกระทบที่ไม่ใช่เกิดจากรัฐบาลอันนี้เกิดจากการมีเสถียรภาพทางการเมืองก็ต่อให้เกิดแต่ปรากฏว่าไม่มีเขาเรียกว่าประสิทธิภาพประสิทธิผล
ค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะฮะย่ำแย่มาตลอด10 กว่าปี
อืม
ดูได้ฮะอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจลดลงมาตลอดนะฮะจนกระทั่งเฉลี่ยเหลือ 2.5% นะครับต่อปีในรอบ 14 ปีทุกปีต่ำที่เป็นอันดับ 9 อันนี้ก็แสดงถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจนะฮะแม้มีรัฐบาลที่เรียกว่ามั่นคงกับวันที่2ผลกระทบทางเศรษฐกิจอีกด้านหนึ่งที่มาจากทางด้านการเมืองนั้นนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่
ค่ะ
มีการแก้ไขปัญหานะฮะที่ผ่านมาแต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุดแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาโดยตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจะว่ากันไปแล้วนะครับในส่วนของผลกระทบทางการเมืองอันนี้มันกระทบมาแล้วจนกระทั่งนี้ทีนี้การกระทบตัวไปในเรื่องของเสถียรภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าเราค่อนข้างจะมีเสถียรภาพทางด้าน
อืม อืม
นโยบายเพราะฉะนั้นผลกระทบตัวนี้มันก็เลยเป็นอิสระจากเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองอธิบายง่ายๆนโยบายที่ผ่านมานะรัฐบาลเปลี่ยนขนาดไหนนโยบายที่มันเหมือนเดิมคือหนึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นนะครับลดแลกแจกแถม
อื้อฮือ
สองเรื่องของ EEC ยังอยู่
ค่ะค่ะ
สามเรื่องของคลัสเตอร์ยังอยู่ สี่มาถึงทุกพรรคจะต้องมีการดำเนินมาตรการทางด้านการท่องเที่ยวการส่งออกและก็บางพรรคอาจจะเรียกให้มันโก้หน่อยนะครับซอฟต์แวร์ซอฟต์พาวเวอร์
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพียงแต่อาจจะช้าหรือเร็วอย่างเช่นเรื่องรถไฟความเร็วสูงเพราะฉะนั้นผมขอเรียนเลยครับว่าฟังดูเผินๆเหมือนกับว่าความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ยฮะ
อืม
ทางการเมืองเนี่ยส่งผลกระทบแต่ในทางความเป็นจริงผมบอกได้ว่าน้อยมากครับเพราะฉะนั้นในเหตุผลอันนี้เศรษฐกิจยังเดินหน้าอยู่ไม่ว่าจะเป็น
อืม
EEC แต่มีผลกระทบอยู่นิดเดียว ตรงที่ว่าอาจจะมีบางรายการอาจจะมีความรู้สึกว่ากำลังจะลงทุนแต่ดูก็มีปัญหาเรื่องอเมริกามีเรื่องอะไรเรื่องยังมีปัญหาการเมืองอีกอาจจะชะงักนิดหน่อยแต่นี่ผมว่าเป็นส่วนน้อยครับแต่ส่วนใหญ่ยังดำเนินหน้าต่อคือไม่มาลงทุนก็ไม่มาลงทุนถ้าคิดจะลงทุนก็ยังดำเนินต่อท่านผมว่าผลกระทบมีอยู่ในระดับเดียวคือทางด้านจิตวิทยาบางส่วนเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะอาจารย์ค่ะถ้าเกิดว่านโยบายหลักๆยังคงอยู่อย่างที่อาจารย์ว่านะคะแต่ทีนี้การเบิกจ่ายเรื่องของงบประมาณในปีงบประมาณถัดๆไปเนี่ยค่ะตอนนี้อยู่ในกระบวนการอยู่มันจะมีปัญหาติดขัดตรงไหนหรือไม่แล้วไปมีผลให้บางนโยบายต้องชะลอด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
นโยบายตอนนี้รู้จะผ่านทางด้านของสวแล้ว เพราะฉะนั้นในกรณีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเนี่ยไปเพราะรัฐบาลปี68ปี69ก็ใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่ามันมีรัฐบาลมาอีก4 ปีตัวนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่ต่อไป
ค่ะ
ผลกระทบตัวนี้จะต่างกับในช่วงประมาณ2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วเนี่ยงบประมาณเนี่ยกระทบจริงเพราะว่าปีงบประมาณปี67ปี68กว่าจะใช้ได้เต็มที่จริงๆนะหลายเดือนจริงๆแต่ในกรณีของเราจะเห็นได้ว่างบประมาณปี68ก็ใช้ไปแล้วปี69นะครับก็มีการดำเนินเพราะผลกระทบตัวนี้ผมคิดว่าจะ
ค่ะ
มีน้อยแต่ที่มันมีน้อยก็เพราะว่าเนื่องจากว่ารัฐบาลจะไม่ได้อยู่นานพอไม่ได้อยู่นานปั๊บเนี่ยตอนช่วงที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะมีช่วงรอยต่อที่อาจจะความเข้มข้นในการใช้งบประมาณตัวนี้นะครับอาจจะถูกกระทบบ้างเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะถูกกระทบบ้างนิดหน่อยครับแต่ไม่มากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแต่อาจารย์ถ้าเกิดว่ามองว่ารัฐบาลที่จะมาเป็นรัฐบาลชุดใหม่ที่สัญญากันบอกว่า4เดือนแล้วอาจจะรักษาการต่อเนี่ยทีนี้ช่วงเวลามันอาจจะไปคาบเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำงบประมาณปี 2570 ถึง 2571 ด้วยตรงนี้มันน่ากังวลอีกไหมคะว่ามันจะไปซ้ำรอยกับช่วงรอบช่วงที่คุณเศรษฐากำลังจะก้าวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วงบประมาณตอนนั้นมันเบิกจ่ายกันไม่ได้ประมาณ6เดือนนะคะอาจารย์
ครับอันนี้อาจจะเป็นไปได้บ้างนะครับถ้าเราดูเพราะเงื่อนเวลาจริงๆมันไม่ชัดขึ้นอยู่กับดำเนินการยังไงเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากที่มีการตั้งรัฐบาลแล้วให้มีการยุบสภาเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สูงสุดก็คือ60 วันนะครับและหลังจากนั้นกว่าจะตั้งรัฐบาลได้ก็ประมาณสัก 4-5 เดือนเพราะถ้ามองจากนั้นนี้ก็จะถูกกระทบในการของบอาจจะช้าลงไปบ้างนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คงจะแต่อย่าลืมว่ามันไม่ช้าเหมือนกับในก่อนหน้านี้เพราะก่อนหน้านี้มัน2งบติดต่อกันเพราะฉะนั้นในกรณีอาจจะถูกกระทบในส่วนหนึ่งแต่ว่าอีกด้านหนึ่งของเหรียญอาจจะช้าไปสัก3
อืม
เดือนหรือ2 เดือนเนี่ยมันก็ยังใช้งบประจำ ขึ้นมาได้เพียงแต่งบลงทุนนั้นอาจจะยากถูกกระทบบ้างอันนี้ก็ถูกกระทบบ้างในบางส่วน นะครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าไอ้ตัวงบประมาณจริงๆนะครับมันก็เป็นตัวที่เป็นตัวเสริมเพราะว่างบประมาณจริงๆสัดส่วนจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวช่วยเท่านั้นเองเพราะว่าโลกมันดำเนินการเราอยู่สังเกตดูนะเรื่องการส่งออกเนี่ยเท่ากับ
ค่ะ ค่ะ
60% ของ GDP ท่องเที่ยวเนี่ยก็ประมาณ
อืม
20 กว่า 30% นะครับไอ้งบส่งออกเนี่ยเราจะสังเกตดูนะ เรื่องของการลงทุนเนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่ไม่เคยมากนักแต่มันมีผลในด้านหนึ่งก็คือว่ามันไปตัวที่จะไปช่วยเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนด้วยอันนี้มันอาจจะเรียกว่ามีผลของต่อเนื่องกันไปแต่ยังไงก็ตามผมคิดว่าแม้ว่าจะอาจจะมีปัญหาเรื่องของช่องว่างในเรื่องของการใช้ถ้าเกิดเรื่องงบประมาณอันใหม่อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่มากนักเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการดำเนินมาตรการเข้มข้นนะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องการลงทุนแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนไอ้ตัวที่เกี่ยวข้องงบประมาณตัวนี้จะอยู่ในจำกัดมากผมยกตัวอย่างง่ายๆในบางประเทศนะฮะพูดกันง่ายๆเลยไม่มีรัฐบาล2
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ปีกว่านะครับแต่ว่ายังไปได้เพราะว่าเศรษฐกิจส่วนใหญ่แล้วมันเกิดขึ้นมาจากตัวแปรอยู่
อืม
4-5 ตัวนะฮะตัวที่1ก็คือเรื่องของการ ค้า2การลงเรื่องของการท่องเที่ยว2ตัวนี้สำคัญมากที่สุดอันที่3การบริโภคของเอกชนนะครับอันนี้สำคัญอย่างที่เนี่ยสังเกตดูเรื่องส่งออกได้ถูกกระทบนะครับแต่ว่าเรื่องของการบริโภคเอกชนเนี่ยสำคัญมากนะครับกับเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชนการลงทุนของภาครัฐเอาจริงๆเนี่ยมีไม่มากนักรู้จักสัดส่วนของอะไรครับของการเป็นงบประมาณไทยสัดส่วนแค่
ค่ะ ค่ะ
22% นะซึ่งก็ถือว่าต่ำมากเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปถึงว่าในงบส่วนนี้ถูกกระทบไหมผมก็คิดว่าถูกกระทบบ้างแต่ไม่มากนักตัวแปรจะอยู่อีก
ค่ะ
4-5 ตัวแปรเพราะถ้ามีการดำเนินการในตัวแปร 4-5 ปีผลกระทบจากตัวนี้จะมีน้อยน้อยลงครับ
ค่ะดังนั้นแล้วความท้าทายของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่ที่บอกว่าจะอยู่กันแค่4เดือนถึงเต็มที่ก็อาจจะประมาณ8เดือนเนี่ยอาจารย์โดยเฉพาะในเรื่องของการกอบกู้เศรษฐกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้างรวมไปถึงการสานต่อนโยบายที่ควรจะทำต่อของรัฐบาลชุดเดิมด้วยอาจารย์มองว่าเรื่องนี้มันควรที่จะเดินหน้าต่อในเรื่องอะไรบ้างนะคะ
รัฐบาลเจอปั๊บเนี่ยนะฮะแทบจะเรียกว่าไม่ต้องดูเลยมันเจอปั๊บมันอยู่ข้างหน้าแล้วหนึ่งจะบริหารเรื่องของผลกระทบจากเรื่องของเรื่องของการค้าระหว่างประเทศจากของทรัมป์เพราะช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นตัวที่หนักที่สุดสำหรับทุกประเทศนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งแล้วครับอันที่สองจะบริหารเรื่องของความมั่นคงกับเรื่องเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับเขมรอย่างไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตัวที่เศรษฐกิจกับเขมรเนี่ยมีสัดส่วนน้อยมากครับแต่เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับ7จังหวัดแล้วก็มันรวมกับเรื่องของผลกระทบจากด้านอเมริกามันก็เลยรู้ทำให้มันมากขึ้นกว่าปกติที่มันควรจะเป็นแต่จริงๆมันสัดส่วนน้อยมากคือประมาณแสนกว่าถ้าโดนหนักๆนะครับนะฮะและจริงๆไม่ถึงแสนเนี่ย40,000
ค่ะ
กว่าแต่มันเกี่ยวข้องกับสังคมอันนี้เป็นของชัดครับอันที่สามที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่อง
ค่ะ
SME คือ SME ตัวนี้สำคัญแง่ๆว่าติดต่อมาตลอดแก้ไขปัญหาไม่ได้อย่างเก่งรัฐบาลใหม่ก็ทำอันเก่าอันเก่าเนี่ยจริงๆก็ช่วยไม่ได้เท่าไหร่เช่นอะไรเรื่องของเรื่องผ่อนปรนทางด้านดอกเบี้ยผ่อนปรนทางด้านการเงินที่จริง
อืม ค่ะ
สิ่งที่จะทำได้
Soft loan ใดๆ
ค่ะ
จะต้องทำก็คือเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันเรื่องของนวัตกรรมเรื่องต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่กำลังท้าทาย
อืม
อืม
แม้ว่า4 เดือนเนี่ยมีการพูดง่ายมีการเริ่มดำเนินมาตรการหรือเปล่า
ค่ะ
ตัวต่อไปนะฮะที่ควรจะเดินทางต่อเพราะเป็นตัวช่วยดูจากเรื่อง BOI เรื่องของ
ค่ะ
EEC ต้องดำเนินการต่อเร่งตัวนี้นะครับแล้วก็บางเรื่องที่ยังไม่เสร็จเช่นเรื่องรถไฟความเร็วสูงรถไฟที่เชื่อมโยง3สนามบินนะครับ4ใน EEC มีอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากและเกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายตามเรื่องของคลัสเตอร์ที่เราจะพยายามดึงเข้ามาอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมาก
ค่ะ อืม
แต่อีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าเราไม่ต้องพูดถึงเลยรัฐบาลใหม่นะการันตีได้เน้นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ค่ะ
อืม
นะครับพยายามดึงการท่องเที่ยวกับเรื่องของการส่งออกแต่สิ่งที่รัฐบาลใหม่จะต้องทำอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับคือจะต้องเพิ่มเรื่องของแรงส่งออกตัวนี้มันไม่ใช่ส่งออกเพียงแต่เร่งแต่ต้องหมายถึงเริ่มที่จะมีการกระจายเรื่องของการส่งออกภายใต้โลกที่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาเยอะแยะซึ่งอันนี้กับ
ค่ะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่ต้องเร่งคือเรื่องของการทำ FTA ครับที่ยังค้างอยู่ซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากไม่ว่ากับสหภาพยุโรปหรือกับทางด้านของ
ค่ะ
United Arab Emirates อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากกับส่วนสุดท้ายจะต้องมีการปรับเรื่องของซึ่งอันนี้ แม้ว่าจะเป็น4 เดือนแต่เป็น4 เดือนที่สามารถเรียกว่าอะไรครับไปสู่การเริ่มต้นของการปูทางให้เป็นรูปธรรมได้แต่ไม่ใช่หมายถึงสำเร็จเหมือนกับต้นไม้ครับจะปลูกต้นไม้อย่างน้อยที่สุดมีการที่จะขุดดินแล้วก็มีการลงต้นไม้ยังไม่ได้งอกงามอันนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนาขีดความสามารถการแข่งขัน
อืม
เรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาเรื่องของการค้าเรื่องของ สินค้าบริการและเร่งเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรนะโดยเฉพาะเรื่องของการ
อืม
upscale อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลนะในช่วง4 เดือนนี้นะสามารถที่จะทำได้บางเรื่องเป็นเรื่องที่ทำเลย
ค่ะ
บางเรื่องเป็นการปูทางเพื่อที่จะนำไปสู่การบริหารที่เรียกว่าเป็นลูกหลักมากขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันเป็นการปูทางเพื่อที่จะให้เกิดการบริหารที่เป็นรูปธรรมในอนาคตแต่อีกเรื่องนึงคือช่วยเหลือทางด้านนวัตกรรมกับ SME นะครับไม่ใช่เพียงแต่เรื่องการให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาจารย์ขาเรื่องการเจรจาหลักๆอย่างเช่นการลงรายละเอียดภาษีนำเข้าสหรัฐหรือแม้แต่ FTA ที่บางส่วนเนี่ยกำลังจะตกผลึกแล้วเนี่ยค่ะสถานะของรัฐบาลที่กำลังจะตั้งขึ้นมันจะเป็นอุปสรรคกับการที่จะไปเจรจาในเรื่องเหล่านี้หรือเปล่าคะ
ผมคิดว่ารัฐบาลนะยังไงก็จะทุกประเทศจะว่ากันไปแล้วฮะไม่มีคำว่ารัฐบาลที่ถาวรเพราะฉะนั้นรัฐบาลที่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันเพียงแต่ว่ารักษาการนานหรือไม่นานเท่านั้นเองเราจะสังเกตดูเพราะฉะนั้นในกรณีเวลาที่เขาทำเรื่องของอะไรครับเรื่องของ
อืม ค่ะ
FTA เนี่ยเขาก็มองเลยว่ารัฐบาลของเราเนี่ยมีหน้าที่เต็มหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพอมีหน้าที่เต็มเขาจะไม่ได้สนใจเลยครับว่าเฮ้ยเพราะว่าเรื่องของนโยบาย FTA เนี่ยคุณทำกับรัฐบาลไหนจะผูกพันรัฐบาลใหม่ คือไม่ได้หมายความว่าทำกับรัฐบาลนี้พอรัฐบาลใหม่แล้วไม่ผูกพันยกเว้นรัฐบาลใหม่อย่าเห็นตรงข้ามกันเองซึ่งโดยปกติก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นยกเว้นกรณีผมยกอย่างกรณีทรัมป์นะอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับมีการเซ็นเสร็จปั๊บตัวทรัมป์มาสอนแต่โดยปกติอันนี้จะไม่กระทบเพราะว่ารัฐบาลนั้นนะแต่ละชุดอันใหม่ก็ต้องผูกพันกับรัฐบาลเก่าที่ทำเอาไว้แ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ละโดยปกติจะแก้จากจุดเป็นจุดหนึ่งแล้วคุณสังเกตดูรัฐบาลที่อยู่ในประเทศไทยยังไม่มีรัฐบาลไหนพูดออกมาในทางตรงข้ามเอ๊ะถ้าคุณทำอันนี้ FTA ผมไม่ทำเพราะ
อืม
ตัวนี้ทุกคนรู้ว่าเป็นเรื่องความอยู่รอดเพราะฉะนั้นเปลี่ยนรัฐบาลยังไงพวกนี้ยังคงอยู่แน่นอนครับ
อืม
ค่ะได้ค่ะขอบค่ะ
อาจารย์ค่ะอีกนิดนึงนะคะคือนอกจากตัวนโยบายแล้วค่ะตัวรัฐบาลหมายถึงว่าตัวบุคคลนะคะอย่างทีมเศรษฐกิจเนี่ยอาจารย์มองเห็นความสำคัญที่จะต้องเรียกว่าเห็นหน้าแล้วสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้ในทันทีเลยไหมเพราะว่าด้วยอายุที่ค่อนข้างจำกัดของการคาดการณ์ของอายุรัฐบาลนะคะมันจำเป็นขนาดไหนที่จะต้องฟอร์มทีมคนที่แบบว่า มีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักในนานาชาติหรือเป็นที่ยอมรับอะค่ะ
ผมอยู่ในวงการนานแล้ว60 ปีคุณจะไปเชื่อพวกนี้เหรอครับนะครับโอ้ยรัฐบาล
ค่ะ
dream team เอา dream team ที่ไหนครับในโลกนี้นะครับแล้วก็ dream team เนี่ยตัวเขาเองเป็นรัฐบาลหรือเป็นเพียงหนึ่งในของคณะเพราะฉะนั้นการที่ dream team นี่หมายถึงว่ามีคณะนะรัฐบาลแล้วก็มีหลายคนที่ดีและโดยเฉพาะนายกจะต้องมีความเข้มข้นเพราะในภาวะแบบนี้มันไม่มีทางอย่างเก่งคุณเอาใครมาครับเอาบางคนบางคนคุณที่ว่า dream team พอมาตั้งเป็นรัฐบาลนักวิชาการบางคนโอ้โหเก่งมากพอมารัฐบาลง่อยไปเลยครับตัวเองกลับไปหายเงียบไปเลย
อืม ค่ะ
บางคนเป็น dream team กลับมาปั๊บไปอยู่เอกชนมาถึงตรงนี้ง่อยไปเลยครับเพราะอย่าไปเชื่อใน dream team หรอกครับอย่างบางคนผมยกตัวอย่างง่ายๆดูแล้วเป็นการผมยกตัวอย่างคุณพิชัยอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่มีชื่อพอมาทำก็พอใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับบุคคลก็ไม่ว่าเพราะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าดูเรื่องว่าความเหมาะสม
อืม
นะครับไม่ต้องไปพูดถึง dream team เอาคนที่มันเรียกว่าอะไรครับไม่เข้าไม่ออกนะครับไม่มีเรื่องของอะไรแล้วก็คิดดูแล้วมีความสามารถในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะฮะแต่
ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าไอ้ตัวธุรกิจของเขาเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่แสดงออกถึงโลกทัศน์ว่าเฮ้ยคนคนนี้มันมีวิสัยทัศน์ไม่ใช่ดูว่าคนที่มีเงินเยอะมีวิสัยทัศน์แล้วพอมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศแล้วก็อันนี้ประกอบกันคือไม่ใช่ประสบความสำเร็จบริษัทใหญ่ต้องมองถึงคุณภาพของคนคนนั้นว่ามาจะต้องมาบริหารแต่ที่สำคัญก็คือต่อให้คนคนนั้นมาเขาต้องมาอยู่ในทีมเขาสามารถทำได้ขนาดไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นขนาดนี้ผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมหวังก็คือขอให้คนที่มันใช้ได้อย่าให้มันมีความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
ไอ้คนนี้ขึ้นมาปั๊บมีความรู้สึกหมดกำลังใจเลยเพราะฉะนั้น
อืม
dream team ผมไม่ต้องพูดเอาคนที่เรียกว่าหนึ่งนะถ้าเป็นไปได้นะมันประสบความสำเร็จนะฮะในลักษณะที่โอ้โหธุรกิจที่มันยากเย็นนะฮะแต่ไม่ใช่ธุรกิจที่สำเร็จต้องมีการใช้
ค่ะ
connection มันต้องดูให้ดีเพราะ
อา ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นคนเราต้องการคนประเภทที่ดูแล้วชัดว่ามีความสามารถมองไปข้างหน้าได้และ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า สามารถที่จะเรียกว่ามีข้อของตัวเองคือจะไม่ได้มาทำร่วมทำงานได้พอร่วมทำงานได้ปัญหาก็คือว่าดีๆปั๊บไปร่วมทำงานเนี่ยมันเลวลงไปเลยเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีหลักการแล้วก็มีแนวคิดอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่พอจะหาได้บ้างครับในกรณีนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อย่าไปคิดถึงปีนทีมก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์